ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ซ้ายมือชัยเดชเกียรติชาญสิงห์ขวามือบุญหลงสอธนิกุลพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ที่เวทีราชดำเนิน กางเกงแดงนี่เป็นอดีตแชมเปี้ยนรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ได้มาจากวันวิเศษแก่นนรสิงห์และก็เสียให้ฉมวกเพชรเป็นมวยหมัดหนักทั้งซ้ายและขวาครับเรียกว่าซ้ายนับขวาน็อก ส่วนน้ำเงินนั้นเป็นมวยจังหวะฝีมือแต่ว่าพักหลังๆนี่ชื่อเสียงแฟนไม่ค่อยเชื่อถือนี่คุณวีรชัยเจริญเมืองครับเทรนเนอร์และผู้จัดการของกางเกงน้ำเงิน สาเหตุที่เซียนไม่เชื่อถือก็เนื่องจากว่าการฟิตซ้อมก็ดีเป็นอยู่ก็ดีนี่วินัยไม่ค่อยดีนัก แฟนมวยชาวญี่ปุ่นก็มาเชียร์กันเยอะนะครับ ถอดมงคลแล้วครับเตรียมต่อสู้กันแล้ว ยกที่หนึ่งและสองรวมกันนะครับกางเกงแดงมวยหมัดหนักอดีตแชมเปี้ยนน้ำเงินนั้นสุดยอดจังหวะฝีมือขึ้นมาผู้ชมก็เชื่อจังหวะฝีมือของบุญหลงนะครับ นี่เป็นฝาแฝดกับบุญหลายนะครับก็เลยเสมอบุญหลงเสมอกางเกงน้ำเงิน จับตาดูให้ดีครับกางเกงแดงนี่มวยหมัดหนักมาก ช่างภาพนี่เตรียมพร้อมเลยนะครับยกหนึ่งนี่เพราะว่ามวยหมัดหนักนี่น็อกได้ตลอดเวลา และจะสังเกตนะครับว่ามวยหมัดหนักนี่ไม่เคยเป็นมวยถอยครับโอ้โหวางแข้งซ้ายเอาแล้วครับแลกกับหมัด หมัดนั้นถ้าหากว่าถอยหลังต่อยหมัดจะไม่หนักครับต้องก้าวต้องสืบเข้าไปหาถึงจะหนัก ดูครับมีล่างสลับบนเอาแล้วครับจะเล่นกันก็เททิ้งไปเลยครับอืเอาถึงขั้นตกเวที ก็ยิ้มน้อยๆบุญหลงครับเป็นการยิ้มเก็บอาการ ชัยเดชนี่ชกกับใครถอยหลังไม่เป็นครับดูครับเอาแล้วครับบุญหลงก็ พยายามจะขึ้นก้านคอเหมือนกัน ชัยเดชเบียดตลอดครับ ชัยเดชในมวยจากบุรีรัมย์ครับ บุญหลงนั้นฉะเชิงเทรา นี่ขยับมาถึงยกที่สองแล้วนะครับ ท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีว่า มวยหมัดหนักนั้นจะทำให้เขาหล่นให้เขานับได้หรือเปล่า นี่กรรมการชาติชายวิจารณ์คุณครับจ้องตาเขม็งวางซ้ายทิ้งเอาแล้วครับกวาดล่างมีแถมเข่าด้วย ชัยเดชไม่ใช่ธรรมดานะครับผ่านการเป็นแชมเปี้ยนมาแล้ว และเป็นแชมเปี้ยนโดยการชนะวันวิเศษแก่นนรสิงห์ที่เรียกว่าเหลือเชื่อจริงๆเอาแล้วครับมีแข้งด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ามีหมัดอย่างเดียวครับเป็นมวยที่อาวุธหลายอย่าง วันนี้ไว้เคราซะด้วยนะครับโอ้โหวางแข้งขวาเททิ้งไม่เอาแล้วครับหักมุมไป มีบางคนบอกว่ามวยหมัดนี่บางทีไม่ค่อยเรียกว่า ไม่ค่อยฉลาดว่ากันอย่างนั้นครับไม่ใช่ว่าไปว่ากันโง่นะครับแต่ว่าสำหรับชัยเดชนี่ไม่ใช่ มวยหมัดประเภทที่ไม่ฉลาดครับ ไอ คิว ใช้ได้เลยครับ มีหลายอย่าง นี่ครับล่างสลับบนเผลอไม่ได้โอ้โหจะเล่นก้านคอเททิ้งซะเลยนี่แน่ เข้าเวทีช้านี่โดนนับนะครับ
เขาไปแทงหน้าก้มหน่อยนะ
คุณวีรชัยเจริญเมืองบอกว่าตอนแทงเข่าเขานั้นก้มหน้าหน่อยอย่าเชิดหน้าเชิดหน้านี่โดนฮุกได้มีคุณชันสิงห์สิงห์บดินทร์ครับมา ติวเข้มให้กับชัยเดชเกียรติชาญสิงห์ ยกที่สามครับหมดยกที่สองนี่กางเกงแดงกลับมาได้เปรียบสิบเก้าท่านผู้ชมอย่ากระพริบตาครับมวยคู่นี้จบลงที่ยกนี้ ใครถูกน็อกครับ กางเกงน้ำเงินก็กะเล่นก้านคอกางเกงแดงกางเกงแดงก็กะต่อยน็อกเลยครับ ขยับขยับเอาครับวางเอาอุ้ยลูกนี้ต้องระวังครับบุญหลงก็ไม่ใช่ธรรมดาครับมีหมัดด้วย เขี่ยหน้าสักทีหนึ่ง มีอัปเปอร์คัต อย่ากระพริบตาครับมวยคู่นี้ น็อกยกนี้ครับน็อกด้วยลูกไหน หยิบยันเอาไว้ฮุกแทง แรก เกือบไปแล้วครับเข่าอ่อนไม่ได้นะครับ ต่อยกับชัยเดชนี่ จะเดินแทงแล้วครับ บุญหลงจะเดินแทงจะชิงจังหวะแทงครับ ยับเอาไว้ ต้องระวังครับกางเกงแดงนี่เขามีหมัดนะโอ้ยหล่นเลยครับนี่แหละครับต้องระวัง กรรมการนับท่าทางจะไม่ไหวแล้วครับ นับถึง สิบครับ น็อกเอา เซียนชักงงเอ๊ ถูกน็อกจริงหรือเปล่าก็ชี้กันครับ โหไม่ทันเลยครับลูกนี้ เซียนก็สงสัยว่าเอ๊แพ้อาการมันมากไปหรือเปล่า ก็โห่กันแต่โห่ไม่ทันเหลืออีกสามสิบแปดวินาทีจะหมดยกที่สามครับมีเสียงโห่นะครับชี้กัน ว่าสงสัยว่าเอ๊แพ้จริงหรือเปล่าโดนนะโดนแต่ว่าไม่ทราบว่า แหมแต่ ดูก็ไม่ค่อยจังนักนะครับ แต่ว่าอาการนั้น เหมือนโดนจังและโดนเยอะครับแฟนก็ ก่อนชกก็สงสัยกันแล้วครับ เรียกว่าโหไม่ทันครับถ้าจะโหนะครับ น็อกเอาท์ในยกที่สาม action นี้ครับที่เซียนก็โหเพราะว่าแหม โดนไม่จังนักแต่ว่าอาการเยอะเกินไปครับ ดูภาพช้าอีกทีครับ ขวาเนี่ยครับ ดูว่าข้างบนกกหูแล้วก็ฉลับฉลับครับ เซียนสงสัยว่าไม่น่าถูกน็อกครับแต่อย่างว่าครับของอย่างนี้ไปสรุปว่าเขาชกไม่เต็มสูบก็ไม่ได้ครับบาปเปล่าๆ